โย่กลับสู่ชาว FIFA MOBILE และกลับสู่ชาวซีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมในซีเกมเมอร์ทีวี ในเกม FIFA MOBILE กับรายการผมเพิกจังเลยใครก็ชอบดูครับผม ก็ห่างหายกับการเปิดแพ็คนี่ไปนานเลยนะผมเป็นสัปดาห์ก็จะผมหายไปประมาณสัปดาห์หนึ่งเลย เต็มๆเลยก็ว่าได้โอ้โหแฮมเกอร์นี่นะฮะ อือหือไม่สบายอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็เสียงที่เหมือนเขาเพิ่งตื่นก็คือสองอย่างก็คือเพิ่งตื่นจริงๆกับไม่ไม่สบายครับ โอ้โห เจ็บคอด้วยครับ ก็วันนี้นะครับผมมันเป็นเอ่อ party pack เป็นแพ็คหน้ากาก กูถามจริงไอ อี เอ เนี่ยมึงมาอยู่เมืองไทยมึงมานั่งดู The Masked Singer หรือเปล่านะฮะ โอ้ ก็นี่ครับผมจะมาเปิดนี่ครับ Max Pack Max Pack ช่างแม่ง คือในหนึ่งแพ็คอ่ะมันจะประกอบด้วยไอเทมหนึ่งชิ้นก็คือหน้ากาก แล้วก็เป็น Gold Player ห้า ผมมีอะไรจะพูดแนะนำนิดนึงครับคือถ้าคุณเปิดมาแล้วคุณไม่ได้หน้ากาก คุณก็จะได้นักเตะ นักเตะพิเศษแทนอ่าเพราะอะไรผมลองแล้วเมื่อเช้า หนึ่งแพ็ค เนี่ยผมลองไว้ก่อนแล้ว แล้วก็ครับผม อี เอ เข้าใจดีอย่างงู้นอย่างนี้เขาแจกครับ Party Starter นะ แจกนักเตะ stat แปดสิบหกหนึ่งใบครับผมโอ้โห เย่เข้าใจดีครับแม่ ได้ทุกคนครับได้แม่งแบบได้จนล้นเซิร์ฟอะครับ ล้นเซิร์ฟที่เหี้ยเลยครับ ได้ครับไม่เราใช้ใหญ่มาจัดเลยครับสองแพ็คครับผม โอ้ยไม่สบายจริงนะครับผมต้องขออภัยด้วยแต่ <coughs> อยากทำจริงครับวันนี้หายไปนานอันนี้แพ็คนี้เดี๋ยวพอผ่าน ตอนตีสามไปเดี๋ยวมันก็หมดเลยนะครับแพ็คเนี้ย คือแพ็คส่วนใหญ่มันจะ reset ตอนตีสามนะครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาได้อะไรดีๆนะครับผมก็อยากจะได้บ้าง ก็แดงสักไปก็ได้นะ ไม่ว่าเลย โอ้โห ซีดว่ะ จริงเดี๋ยวผมจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรโครงการเออเรียกโครงการแล้วกันโครงการใหม่อยู่นะ Opening เดี๋ยวนะเปิดแพ็คแล้วลงโทษ คือถ้าผมเปิดแพ็คเอ่อเจ๊งผมจะมีบทลงโทษ ดีไหมคือทุกคนผมจะให้ทุกคนร่วมด้วยก็คือแบบโหวตเข้ามา ว่าจะให้ทำอะไรโอ้โหหน้ากากมาอย่างนี้กูก็หมดแล้ว เฮ้ ก็คือประมาณแล้วผมเปิดแพ็คอะโอ้จัดเลยอีกแพ็ค จบจบไปเลยอะ สุดๆเลยนะ ก็คือถ้าผมแพ้เจ๊งอะ ผมจะมีกติกาคือให้แต่ละคนอะโหวตมาเลยอยากจะได้อะไรเดี๋ยวผมจะไปดู โอ้ไม่คือขอให้มันทำในเกมได้อะเช่นสมมติผมเจ๊ง quick sell การ์ดแดงผมเนี้ยโอ้โหเย็ดเข้โอ้โห โอ้โห ตัวกูหมดแล้วหรือไงวะเนี่ย โอ้โห คือผมไม่ได้อะไรดีๆเลยครับ โอ้โหผมนี่ ย่อยยับที่เหี้ยเลยครับ กองไปนี้มาเปิดได้ครับจากแพ็คแฝงก็ราคาตกที่เหี้ยเลยครับ อือหือ ซีดกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับผมก็นะ อาจจะไม่แบบ ดวงกูหมดแล้วจริงก็ได้แล้วก่อนหน้านี้ผมเปิดแบบ แพ็ค Family โรลิเกตได้โรลิเกตกองหลังการ์ดกองหลังของไอ้อะไรสักอย่างใช่ไหม อืมทีมผมว่างั้นครับ คือที่เห็นว่าผมไม่เปิดแพ็คนี่ไม่ใช่ผมจะไม่เปิดในเกมเลยนะ ผมไม่เปิดอยู่ดีครับคือแบบ หยุดไม่ได้ครับคือการเปิดแพ็คคุณได้ลองครั้งนึงแล้วไม่เหมือนยาเสพติดอ่ะคุณเลิกมันไม่ได้หรอกครับ เปิดไปครับรัสเซียไม่มีอะไรครับกากาครับผมเปิดรัสเซียมาไม่รู้กี่รอบครับก็จะเหี้ยครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับผมแลกมาหกครั้งแล้วนะ เออนี่ครับ ซีซั่นครับผม อันนี้เป็นเอ่อนักเตะครับเอานักเตะแรกคุณจะได้เอ่อรู้สึกว่าจะเป็นหน้ากากหนึ่งหน้ากาก นักเตะพิเศษครับนักเตะพิเศษหน้ากากหน้ากากกับเออคุณมีโอกาสได้นักเตะพิเศษด้วยนะ เอ่ออิตาลีปาร์ตี้อ่า อันนี้เป็นเอ่อ ของเอ่อ เฟรนช์อ๋อฝรั่งเศสฝรั่งเศส ใช่ไหมเออฝรั่งเศสถูกต้องละ อืม อี เอ เข้าใจดี แจกครับอือไปดูราคากันไหมตอนนี้แม่งราคามันเท่าไหร่ได้ เราขอลาน้ำหนึ่ง <coughs> เดี๋ยวเราผม search เดี๋ยว ขออนุญาตกินน้ำจริงครับต้องกินน้ำโอ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบั๊ก อยู่ดีมึงมาบั๊กเนี่ยนะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยนะเจ็บคอจริงๆนะผม โอ้ยเหี้ย หน้ากองหน้าเออ มันอยู่อะไรวะโคโลนนะเออต้องอยู่โคโลน น่าจะแบบเกลื่อนตลาดคือคุณเชื่อไหมนักเตะที่ อี เอ แจกทีไรแม่งราคาตกเหี้ยๆเลยตอนนี้นะตลาดนักเตะราคาตกวูบหมดเลยครับ ไม่มีขายนะครับ แปดห้าธรรมดาแล้วกันไอ้แปดหกดิ อะไรอ่ะ เอ๊ะมันขายไม่ได้เออไอ้นักเตะตัวนี้มันขายไม่ได้ผมลืมไป นักเตะที่มันแจกมันขายไม่ได้มัน ไม่ได้ไง ทีมผมก็ยังทีมกากาไปเลยว่าไม่ไม่ได้อะไรคือได้เมอร์เทสมาขายขายปุ๊บปุ๊บทำทีมใหม่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่เหลือเปิดแพ็คเล่น จริงครับ แต่ผมแค่ไม่ได้อัดคลิปแค่นั้นเองผมไม่ว่า ว่าจะกินน้ำไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจบคลิปก่อนโอเคผมชอบคลิปนี้ไงก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อไปนะครับผม ก็นะครับผมอย่าลืมนะครับคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวแพ็คหน้า อย่าลืมว่าผมเปิดแพ็คเจ๊งลงโทษครับผมโดนทำโทษนะครับผมเช่นเออ เนี่ยครับผมมีเอ่อ ผมสมมติว่าเมื่อกี้อ่าผมเปิดแพ็คเจ๊งไปปุ๊บ วาดดุมครับผมผมจะกด quick sell เจ็ดเค การ์ดแดงไว้เป็นหมื่นกูมา quick sell ได้ร้อยอะไรแบบนี้นะครับผม ก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมมาร่วมเล่นกันนะ จะได้มีสีสันมากขึ้นโอเคครับผม อีกครั้งผมจะชอบนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเฟียวเปา อย่า